โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แล้วมันได้
ไม่เป็นไรครับ
อะไรมั่ง
ไม่ได้ไข่
แง่
ผมเข้าออก
ขอโท
ไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ษ
อะอะอะไรนะครับสักครู่นะ ได้ได้ยินไหมครับพี่หยี ครับเมื่อเมื่อกี้พี่ว่าไงนะ อ่ะฮะผมไม่ได้กดออกแล้วกดเข้าอ่ะ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ ใช่ อ๋อมันมันแจ้งเตือนเข้าสองรอบอย่างนี้เหรอครับ
ทำไมอาหารของพี่ยังเต็มอยู่เลยอ่ะหนูรับให้พี่แล้วอ่ะ
มั่วดูผิดอันแล้วโอ๊ยจริงด้วย
อ๋อ ผมไม่ได้กดออกเลยไม่ไม่รู้เหมือนกัน
งง
อะไร
เมื่อกี้หนูให้ไปอันเดียวเองนะคะ
อ่ะเอา
หนูให้พี่ไปสะหนูให้พี่ไปหลอดนึงอะ ให้ไปประมาณสามตัว ว่ามันเต็มเหรอคะทำไมอาหารหนูไม่เห็นเต็มบ้านเลย
พี่ต๊อกแต๊กสวัสดี
พี่แวน ดีค่ะ
ได้ไข่สามฟองไม่ได้คิงนะ
หนูขอได้ไหม
ไม่ได้สักฟอง
อืม หนูได้ห้าฟอง
เฮ้ย เก่งอ่ะ อ๋อเรื่องดีอ่ะ
ได้ตั้งห้าฟองไหนเอาไปทำอะไรเนี่ยโอ้เยอะเกิน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ
ครับครับครับ
เอาไข่ไปทำไข่ดาวกินดีกว่า พี่แวนขอวุ้นหน่อยสิคะ
หมดวุ้นหมด
ยาไหมครับจินยาไหมครับ
ฉีดครับฉีดครับฉีดครับช่าง
หมอครับไม่ใช่ช่าง คนใดครับไหนต่อแถวเลยครับ
สวัสดียาหยีออกออก
คนที่หล่อที่สุดก่อนเลยครับ
เห็นเห็น
โอ้ไหนขอทราบชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ต๊อก
ชื่อเบย์ครับ
มี
สวัสดีครับ
เบล
น้อง
ได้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 
เคครับ
แป๊บแป๊บนึง
เรียบร้อยครับ
หนูฉีดยา
ขอเชิญ
ได้พกวุ้นมาปะ
ขอเชิญคนหล่อต่อไป
อ๋อมีเหลืออยู่อันหนึ่งเอาไหม
ครับครับครับหมอ
ไม่เอาแล้วไม่เป็นไรเพื่อนเลย
พี่หมอตัดแว่นใหม่ไหมคะ
อุ้ย
ฮะ
เอ้ยแว่นไม่มีเรียนรู้ได้ไงครับเนี่ย
อ้าว
เรียบร้อยครับ
โชคดีแว่นไม่มีเลนเหมือนกัน
เพื่อนจะโดนแบงลิงกับผม
สวยไหม
เพื่อนจะโดนแบง
แผลใหญ่เหมือนกันนะ
คนนี้สวยไหม
ครับ
คนนี้สวยไหมครับ
คนนี้สวยไหมครับเนี่ย
น่ารักครับน่ารัก
อุ้ยถูแว่นไม่มีเลนด้วย เฮ้ยเพิ่งฉีดยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉีดใหม่เลย
ขออนุญาตเช็คสุขภาพคุณหมอตรงนี้นะอุ้ยอ่อนแออุ้ยหมอ
มันฉีดกันเองนะ
อืมแต่เลือดเกือบตายเหมือนกันโดน
พี่ตอกแต่ขอเช็คสุขภาพหน่อยอุ้ย
เอาเลยค่ะแข็งแรงสมบูรณ์
คนอายุเยอะแล้วเขาดูแลสุขภาพดี
เห็นอยากตายใช่ไหม
แม่ยีเห็นแม่ปกติแหละตอนแรกเห็นแม่แบบ
ไม่ต้องนะปั๊มยา
แบบไหนแบบสวยใช่ไหมล่ะแบบสับแบบจึ้ง
แบบสวย
แบบสับแบบเสิร์ฟบ้างเมื่อกี้
สวยสวยเมื่อกี้รัฐรัชสมัยนะ
วาย
ไหมจะรอห้ารอเฮออะไร
อะไรนะ
กลับลงมาแล้ว
พูดอะไรนะ
ป๊าป๊าทิ้งหนู
สอง สามสี่
ป๊าทิ้งหนู
หกเจ็ดแปด
ไปไหนอะ
ป๊าป๊าไปนอน
เหนื่อย
ป๊าป๊าทิ้งหนูไปนอน
เสร็จแล้วเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณจะเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> รับเคสไปด้วยวนไปตู้ด้วยมันพกมาไม่พอไงถ้าเลี้ยงเยอะ สี่ ใช่
อย่างนะยังสิบอยู่นะตอนนี้
ไม่ได้เข้า
เย็นนี้เปล่า
เข้าเราเข้าครึ่งครึ่งอ่ะห้าสิบห้าสิบ ใช่
เกลดื้ออะเบไปไหนแล้วเบ
พี่แต๊ก
อืม
ทำไมแพ็คสองเก้าเก้าเขาไม่แถม refill น้ำเลย
หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
ได้ครับ
ฉีดคู่เลยไหมครับ
หนูฉีดด้วยค่ะ
ได้เลย
นี่ไง
นี่มันน้องอินทผลัมเนี่ย
ฮะ
น้องอินทผลัม
น้องอินทผลัม
เมื่อวานอะ
อะไรคือน้องอินทผลัมอ่ะ
อ๋อถามน้องไงอินทผลัมภาษาอังกฤษพูดยังไง
ควิกควิกควิก
อ๋อ
แล้วน้องก็พูดว่าพูดไป
แล้ว น้องก็พูด
แล้วหนูก็พูดว่า
พูดว่าแล้วเราพูดว่าไงนะเมื่อวานอะ
นะคะอินทผลัม
ใช่
ใช่
อินทผลัม
ด้านเห็นปะ
โอเค เลย
อินทผลัม
โอ้ยเก่งภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยใช้ได้เลิศ
คือพี่
พี่
พี่ควิกยังไม่มาใช่ไหม
ฮะ
ตะกี้พี่ควิกควิก
ควิกคืออะไร
โอเค
เออหนูไม่รู้
คือดิ่งไปหาหมอผู้ชายเลย
ไม่ใช่ก็หมอก็อยู่
โอเค
หมอก็อยู่ตั้งเยอะ หนูก็ให้หมอฉีดคนไหนว่างก็มาฉีดเอง
อย่างน้อยต้องคนละรอบอะ
อย่างนี้แหละ
ใช่
อืม
พี่ฉีดหมอผู้หญิง
ฮะ พี่ยังฉีดหมอผู้หญิงเลย
ก็พี่เดินแทรกแล้วหนูก็ยังจะฉีด
ก็พี่หมอเขาคิวว่างพอดีอ่ะ แล้วพี่ฉีดหมอผู้หญิงทำไม
ก็หนูดิ่งไปหาหมอผู้ชาย ขนาดพี่บอกควิกหนูยังไม่เดินตามพี่เลย
หนูไม่รู้ว่าควิกคืออะไรด้วยซ้
ควิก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 เงี้ยควิก
ำอันหนูได้รู้ไงทีหลังว่าควิกควิกควิกของพี่คือเรียกหนู คือหนูไม่รู้
เดี๋ยวหยิบมาแม่ตอนมาแป๊บ
หนูไม่รู้ไงคะ
ครับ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 
อืมควิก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 
ไม่ต้องมาควิกตอนที่มันสายไปแล้วหรอก
อืมมันไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกค่ะ
ไปฉีดยาอีกว่า
ฉีดทำไมเพิ่งฉีดไหม
ฟาบิโอลัส
แกรีบิวง่ายกว่าใช่ไหมล่ะ
อืม
ควิกควิกควิก
ไม่เป็นไรมาคนเดียวกัน
พี่เขียวคะกระเป๋าอะไรนะคะห้าหนึ่งสามใช่ไหมคะ
ไม่บอก
เย่ถูกจริงด้วย
ออกมาครับ
เดี๋ยวก่อน
จริงๆพี่มีแล้วนะ
ปล่อยเขาเบิกรถกลับไม่ใช่เบิกรถดิโบ
นี่ค่ะ เห็นบ่นว่าไม่มีจินอยู่ตอนที่อยู่
เออพี่ลืม
แลนด์
พี่ลืมเล่าให้ฟัง
ฮะ
มีผู้หญิงสองคน
พี่หน่อยเรื่องสี่ข้อเลยเหร
มาขอชานมไข่มุกกับ
ขอสัก
ปิ่นโต
สองข้อนี่แหละ
แต่พี่ให้ไปแล้วนะ
เขาคลอดมาหลายคอกแล้ว
แล้วพี่ให้ทำไม
ปกติอะ
ก็เขาขอครับ
แล้วมันต้องให้อ่ะ
โห
แต่พี่เล่าให้ฟัง
แล้วมันต้องขอพี่ล่ะ
โลเหรอ
พี่ก็ไม่รู้พี่ยืนเหม่อตั้งนานครับ
แล้วพี่ให้ทำไมถ้ายืมเหมือนแล้วพี่ให้ได้ไงงั้น
ก็เขาพอให้ปุ๊บเขาจะจะได้จบตรงนั้นไหมครับ
อ๋อ
เก็ตไหมอ่ะลองฟังพี่นะสมมุติว่าที่พี่ยืนคุยใช่ไหม
สิบสองไปเลย
มันก็จะยาว
พี่ก็บอกเขาไปสิว่าไม่มี
แป๊บเดียวเอง
ไปขอคนอื่นเอา พูดแบบนี้สิ ให้เขาทำไม
ต้องพูดอย่างนั้นแหละครับ
พี่พี่ก็จ้างไอ้เจนขับรถโลมา
โอเค แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาใช้บริการใหม่เงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
น่ะเห็นไหม
เหมือนพี่เป็นไอ้นี่เลย
เขาที่เขาพูดแบบนั้น เพราะเขาจะมาขอพี่อีกไงก็พี่ไปให้เขานี่นะพี่ให้เขาทำไมอ่ะ
พี่ไม่รู้
พี่ให้เขา
แจ็คสามจุดศูนย์เขายังเปิดรับหมอไหมเนี่ย
แล้วตัวเองก็ไม่มีกิน
ใช่มีมีแผนไหม
ตัวเอง ไม่มีกินเลยให้คนอื่นเขา
ครับ ไม่ให้แล้วครับ
อย่าให้ไปแล้วไง ทีหลังก็ไม่ต้องให้แล้วนะ
ทำไมครับ
ก็ไม่ให้ ให้หนูคนเดียวก็พอไปให้คนอื่นทำไม
โอเคทำไมให้ไม่ได้ครับ
เราไม่อยากให้
แค่เนี้ย
อืมเก็บไว้ให้หนูไง ให้คนอื่นทำไมคะยิ่งไปให้เขาก็ยิ่งให้ความหวังเขานะ
ชาไข่มุกเนี่ยนะหนู
ใช่
ชาไข่มุกก็ปิ่นโตนั่นเนี่ยนะ
ถ้ามีคนมาขอหนูบ้าง ให้หนูให้ไหม
พี่ก็เห็นหนูให้นะถูกไหมได้ไหม
หือ
หนูเถียงสิ
หนูใจดีไง หนูให้ต่อหน้าหนู
พอหนู
ไง
พอหนูให้หนูบอกหนูใจดี
หนูให้หนูก็ให้ต่อหน้าพี่
แต่พี่ไม่ใจดีหรอ
ถ้าพี่ให้รับหลังหนู หนูไม่อยู่ด้วย ห้ามให้ ถ้าหนูอยู่
ไม่ได้เรียกว่ารับหลังครับพี่เอามาบอกนะ
ด้วยให้ได้ ก็นั่นแหละ เอางี้ ถ้าหนูอยู่ด้วย พี่ให้ได้ แต่ถ้าหนูไม่อยู่ห้ามให้ใครทั้งนั้นน่ะ
โอเค งั้นหนูอยู่พี่ให้ได้ไหม
ได้ เอ้ย แล้วให้ทำไมตัวเองไม่มีกินเลย เขายังไม่ขอเลยด้วยซ้ำอยู่ๆไปให้เขามันใช่เรื่องไหมอ่ะ
มาพี่แค่ พี่แค่ลองถามหนูเฉยๆครับ
แหมนี่ขนาดลองถามมุ่งหน้าเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้วบอกลองถาม ถ้าลองถามพี่ก็อยู่ตรงนี้สิ แล้วพี่ก็ถาม อันนี้ไม่ได้ลองถามซะหน่อย
ครับ
พี่จะทำจริงเล่า
ไม่จริงครับเดินไปถามว่ามีซากุระไหมอย่างนี้ได้ไหมครับ
ทำไม เอาไปทำอะไรซากุระ
เอาให้อาหารสัตว์ครับ
หนูมีให้ไปที่ตู้เร็ว
โอเคครับ อันนี้หนูโกรธใครมาเปล่า
ๆ ไม่โกรธค่ะ
โอเค
แล้วพี่ทำให้หมูหมูบีบ
ปกติหนูร้องเพลงอะไรครับเพลงแรปอะครับ หรือว่าเพลงป๊อป
ร้องหมดเลยค่ะ
แต่
ทุกเพลง
น่าจะแรป
ทำไม
ใช่ไหมครับ
ว่าหนูใช่ไหมว่าหนูบ่นว่าหนูแรปใช่ไหมคือ
ไม่ ไม่ใช่ครับ
หนูพูดมากพูดเยอะใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับ หนูจะคิดไปเองสิ ถึงแล้วครับคุณผู้หญิง
ครับคุณผู้ชาย